สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire for นะครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับระดับการเกิดใหม่นะครับ ระดับแรกเลยจะเป็นระดับปกติก็คือเราสร้างตัวละครแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนี่จะเป็นระดับทั่วไปนะครับ ระดับนี้ก็อุปกรณ์อะไรก็ทั่วไปนะครับไม่ได้ monster ก็อ่อนแอนะครับ ต่อมาเป็นระดับที่ 2 ระดับเจ็บปวดนะครับ ก็ระดับอุปกรณ์ก็จะอยู่ที่ระดับปรับปรุงนะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ EXP นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยทองเล็กน้อยนะครับ จากปกติ ระดับต่อมาก็จะเป็นระดับที่ 3 ระดับน่ากลัวนะครับ คุณภาพของอุปกรณ์ก็จะเป็นระดับปรับปรุงนะครับ แล้วก็พวกหินเลือดนะครับ EXP จากภารกิจและศัตรูรวมถึงทองด้วยก็เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ระดับต่อมาระดับที่ 4 ก็จะเป็นระดับฝันร้ายนะครับ ระดับนี้นะครับคุณภาพของอุปกรณ์นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นระดับเหนือกว่านะครับ ก็คือคุณภาพของอุปกรณ์ก็จะมี status ที่สูงกว่าแรงกว่าแล้วก็ดีกว่านะครับ ต่อมาระดับนรกนะครับ ระดับนรกก็คือว่า คุณภาพอุปกรณ์ก็จะยังเป็นเหนือกว่าเหมือนเดิมนะครับ หินเลือด EXP นะครับ จากภารกิจและทองนะฮะจากภารกิจและศัตรูก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ในสำหรับระดับนรก ต่อมาเป็นระดับสุดท้ายก็คือระดับอเวจีนะครับ คุณภาพอุปกรณ์นะครับจะเพิ่ม เป็นนะครับเก่าแก่นะครับ ระดับเก่าแก่ก็คือระดับสูงสุดแล้วนะครับ ทั้ง status นะครับ ทั้งพลังนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือ จะสูงที่สุดแล้วนะครับ หินเลือดหล่นมากที่สุดนะครับ EXP จากทองนะครับ จากภารกิจนะฮะจาก การล่ามอนก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นระดับสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาถึงระดับนี้จะไม่มีการเกิดใหม่นะครับ จะเป็นระดับสุดท้ายนะครับ ก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ